สบดีนะครับเมื่อวันอังคารเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงเย็นเพราะว่ามีชาวบ้านจำนวนหนึ่ง เป็นกลุ่มที่ถูกระบุว่าเป็นชาวบ้านศิษย์วัดกระทิงนะครับเอาดินมาเทปิดถนนทางขึ้นเขาคิชฌกูฏ ซึ่งก็แน่นอนครับจุดนี้มันเป็นช่วงเทศกาลประจำปีซึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไป บนยอดเขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่างที่เราทราบกัน ก็แน่นอนครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือชาวบ้านหมู่ 4 ตำบลพลวงซึ่ง ไม่สามารถสัญจรไปมาได้ก็เดือดร้อน บางช่วงเวลาเกือบจะเผชิญหน้ากันซะด้วยซ้ำไป อย่างที่จะไล่เรียงกับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับว่า คือเป็นเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงบนเขาคิชฌกูฏ เหตุการณ์เนี่ยเกือบจะวุ่นวายนะครับ เพราะว่ากลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่งศิษย์วัดกระทิง กับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในวัดพลวง กับชาวบ้านที่หมู่ 4 กว่า 400 คนอันนี้อีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหลังซึ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้ากับชาวบ้านหมู่ 4 เคลื่อนขบวนสัก 400 กว่าคน ไปยังจุดที่ ศิษย์วัดกระทิงปิดกั้นถนนทางขึ้นเขาพระบาทพลวง เจ้าหน้าที่ทหารกับตำรวจต้องพยายามเกลี้ยกล่อมไม่ให้เคลื่อนไปใกล้กันเกรงว่าจะกระทบกระทั่งและเกิดเผชิญหน้าแต่ก็ไม่สามารถห้ามได้ กลุ่มชาวบ้านหมู่ 4ก็ยังคงเดินทางไปจนเจ้าหน้าที่ต้องยืนเรียงแถวหน้ากระดานขวางกั้นไม่ให้ไปต่อ ตอนนั้นเนี่ยใกล้กันห่างสักไม่เกิน100 เมตร ผู้การจันทบุรีเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุเชิญผู้นำสองกลุ่มไปเจรจากัน ตัวแทนชาวบ้านหมู่ 4ให้เหตุผลว่าเอาดินมาถมถนนปิดทางเข้าออกหมู่บ้านสร้างความเดือดร้อน ขณะที่ผลผลิตการเกษตรเขาต้องออกไปเนี่ยนะฮะ ก็ต้องการให้เปิดถนนเหมือนเดิม ส่วนชาวบ้านวัดกระทิง สุดท้ายก็ยอมเปลี่ยนจุดการชุมนุม โดยย้ายจากจุดนี้ที่เอาดินมาเทปิดถนนเนี่ยนะ ไป อยู่อีกจุดหนึ่งบริเวณ3ทางเข้า3แยกปากพลวงแทน
ค่ะ คือทั้งสองฝ่ายก็ยินยอมในข้อเสนอของกันและกันนะคะ ก็เลยเอารถเข้าไปตักดินออก แล้วก็เก็บเต็นท์ที่พักซึ่งตั้งอยู่ตอนแรกกีดขวางถนนเนี่ยค่ะ ย้ายไปอยู่บริเวณสามแยกพลวงนะคะ เป็นจุดชุมนุมใหม่
ทั้งนี้ทั้งนั้น จากการพูดคุยกับชาวบ้านศิษย์วัดกระทิงที่มาชุมนุมบอกนะฮะว่าที่ต้องมาทำอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อเย็นวันอังคาร พวกเขารู้สึกว่าถูกเอาเปรียบไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกรณีที่คณะสงฆ์ของ8วัดรวมตัวกันตั้งตัวเป็นเจ้าภาพ ในการจัดงานนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงโดยกีดกันไม่ให้วัดกระทิงเข้าไปร่วม
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านวัดกระทิงเนี่ยยืนยันว่าเคยเป็นผู้ดูแลและจัดงานบุญนี้มาโดยตลอด ก่อนหน้านี้เมื่อ 12 มกราคมที่ผ่านมาก็เคยมีการเจรจาหาข้อสรุปกันแล้วว่าจะร่วมเป็นเจ้าภาพ โดยทางวัดกระทิงจะเป็นผู้ดูแลสวัสดิการและรถรับส่งขึ้นเขาให้บริการนักท่องเที่ยวอยู่บริเวณด้านล่าง ส่วนคณะสงฆ์จะจัดการงานบุญซึ่งอยู่บนยอดเขา ปรากฏว่าชาวบ้านวัดกระทิงบอกเริ่มงานได้2 วัน คณะสงฆ์ผิดสัญญาเข้ามาจัดการเองทั้งหมดไม่ยอมให้วัดกระทิงเข้าร่วม คิวรถที่วัดกระทิงเคยให้บริการนักท่องเที่ยว 22 คันก็ไม่สามารถวิ่งได้ เพราะทางคณะสงฆ์เข้ามาจัดการคิวรถเองโดยอ้างว่าวัดกระทิงดำเนินการอย่างไม่ถูกต้อง
ส่วนประเด็นที่3ซึ่งชาวบ้านวัดกระทิงไม่พอใจเขาอ้างว่าเงินกองทุนของสำนักสงฆ์จำนวน30 ล้านที่จะมอบให้กับวัดกระทิงตามที่ตกลงกันก่อนหน้า
เพื่อที่จะเอามาสร้างมณฑปพระครูธรรมสรคุณ แต่ทางสำนักสงฆ์ก็ยังไม่ได้มอบให้กับทางวัดกระทิงสักทีนะคะจนกระทั่งชาวบ้านตั้งข้อสังเกตว่าเงินมันยังอยู่ไหมถูกยักยอกไปไหนหรือเปล่าค่ะ
นั่นแหละฮะ โปร่งใสหรือเปล่า นี่คือที่มาที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับจนกระทั่ง 2 ทุ่มครึ่ง จังหวัดจันทบุรีก็เลยเชิญตัวแทนจากทุกฝ่ายมาเจรจาหาข้อสรุปร่วมกันใหม่ที่สำนักงานรองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี ก็มีตัวแทนวัดกระทิงตัวแทนคณะสงฆ์ ตัวแทนผู้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารรวมถึงท่านผู้ว่า เป็นการเจรจาร่วมกันทุกฝ่ายเป็นครั้งแรก2 ชั่วโมงกว่าบทสรุปเป็นที่พอใจของทุกฝ่าย3หัวข้อ
หัวข้อแรกก็คือคณะสงฆ์อนุญาตให้วัดกระทิงให้บริการคิวรถรับส่งขึ้นเขาคิชฌกูฏได้ตามปกติทั้ง 22 คันเลย โดยสามารถรับนักท่องเที่ยวขึ้นไปส่งถึงยอดเขาได้เลยโดยตรง ไม่ต้องนำนักท่องเที่ยวไปส่งต่อให้กับคิวอื่น ประเด็นที่ 2 คือการจัดซื้อของใช้สวัสดิการซึ่งถกเถียงกันมานานเนี่ยนะคะว่าใครมีสิทธิ์ในการรับผิดชอบ อันนี้จะแก้ปัญหาด้วยการเอาบัญชีเงินกองทุนส่วนกลาง ไปวางไว้ที่ห้างสรรพสินค้า เพื่อไม่ให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครอบครองเงินเอาไว้ ถ้าต้องการซื้อสินค้าสวัสดิการสามารถไปสั่งที่ห้างได้เลย แล้วทางห้างจะตัดเงินออกจากบัญชีเอง
ครับ
รวมทั้งบัญชีนี้ให้ตรวจสอบได้ตลอดเวลาด้วยเพื่อความโปร่งใส
ส่วน30 ล้าน
เงินกองทุนที่คณะสงฆ์บอกจะมอบให้วัดกระทิง 30 ล้านเพื่อจะมาสร้างบนมณฑปให้หลวงปู่เขียนเนี่ยนะคะ ทางคณะสงฆ์ขอให้ทางวัดกระทิงไปออกแบบพิมพ์เขียวของมณฑปมาให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาเสนอกับคณะสงฆ์ก่อน ออกแบบเสร็จพร้อมจะก่อสร้างเมื่อไหร่ ทางคณะสงฆ์จะโอนเงินจำนวนนี้ให้ทางวัดทันที แสดงความโปร่งใสด้วยนะคะ ด้วยการถ่ายสำเนาบัญชีธนาคารมาแสดงต่อชาวบ้านวัดกระทิงว่าเงิน 30 ล้านมีอยู่จริง และยังมีอยู่ไม่ได้ถูกยักยอกไปที่ไหนค่ะ
นั่นแหละฮะนี่ท่านผู้ว่าเป็นคนกลางสุดท้ายท่านผู้ว่าก็บอกนะฮะ จบ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ชาวบ้านก็ยอมเปิดเส้นทางนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจจะมากราบนมัสการรอยพระพุทธบาทก็สบายใจให้เดินทางได้ตามปกตินะฮะฟังเสียงผลการประชุมตรงนี้เล็กน้อยนะฮะ
คัน ที่อยู่ที่วัดกระทิงนั้นจะให้บริการรับส่งพี่น้องประชาชนได้นะครับโดยวิ่งเป็นคิวยาวเลยนะครับไม่ต้องแวะพักที่ คิวล่างคิวบนในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนะครับก็จะ ฝ่ายคณะสงฆ์จะดำเนินการเพียงแต่ว่า ทุกคนจะไม่ได้จับเงินเพราะจะได้นำเงินไปไว้ที่ห้างสรรพสินค้าและก็ห้างสรรพสินค้า รายใหญ่ของจังหวัดจะเป็นผู้จัดส่งแล้วก็หักตามบัญชีที่มีเงินวางมัดจำไว้เงินบูรณะวัดพระพุทธที่ทางคณะสงฆ์ได้เก็บไว้นะครับ
เช้านี้เป็นยังไงน้องไบรท์นักข่าวของเรา
นักข่าวไปตรวจสอบบริเวณสามแยกพลวงนะคะก็ปรากฏว่ายังมีชาวบ้านวัดกระทิงมาปักหลักชุมนุมอยู่ค่ะแต่น้อยกว่าเมื่อวานเปิดเครื่องขยายเสียงปราศัยกันตั้งแต่เช้าคือชาวบ้านให้เหตุผลว่ายังไม่ยุติการชุมนุมเพราะว่าคุยกันเบื้องต้นเมื่อคืนนี้ที่ได้ข้อสรุป3ข้ออย่างที่เราไล่เลียงไปยังไม่แน่ใจว่าคณะสงฆ์จะทำตามจริงหรือเปล่าแต่คือไม่ได้ปิดถนนนะคะนักท่องเที่ยวขึ้นมาร่วมงานนมัสการรอยพระพุทธบาทได้แต่ชาวบ้านก็ยังมีชุมนุมอยู่ข้างๆ
คือถ้ายังทำให้นักท่องเที่ยวไม่แน่ใจแล้วใครก็จะไป อันนี้พูดกันตรงๆนะฮะ
ค่ะ
ต้องทำให้เกิดความเชื่อมั่นกันก่อน เดี๋ยวตามกันดูต่อนะครับท่านผู้ชมครับเราก็แจ้งข่าวบอกกล่าวให้กันแล้วกัน มีเหตุการณ์